โน้ตกันตรึม อักษรสังคีตศิลป์ดนตรีถิ่นอีสานใต้หนังสือโน้ตกันตรึมนี่ครับที่มีเพลงเยอะมากๆเลย เป็นหนังสือโน้ตที่รวบรวมเพลงทำนองกันตรึมที่เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนมีคนรวบรวมได้แค่ 200 กว่าทำนอง แต่ผมเอาทำนองปัจจุบันทั้งกันตรึมประยุกต์ทั้งกันตรึมโบราณ แล้วก็จะมีเพลงคู่ 5 ไทยเดิมอยู่รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เป็นทางเขมรมีทั้งหมดเยอะ คนดูเล่มมันว่าเยอะมากเลยนะครับนี่ อันนี้ผมจะจัดส่งให้ 2 ท่านนะครับ วันนี้ก็คือมีนักเรียนมาเรียนออนไลน์กับผมนะครับ คุณพี่อะไรจำชื่อไม่ได้ โอนเงินมาให้แล้ว แล้วผมก็จะส่งหนังสือไปให้แก แกลงเรียนออนไลน์ แล้วก็หนังสือนี้มีคนอยู่ศรีสะเกษตอนนี้ทำงานอยู่ต่างจังหวัด ก็สั่งหนึ่งเล่ม จะมาเรียนกับผมทีหลังนะ ส่วนคนที่โอนเงินมาแล้วค่าเรียน หนังสือนี้ผมให้ไปฟรีนะ เดี๋ยวเข้าใจผิด ก็คือลงเรียนออนไลน์กับผมจ่ายค่าเรียนมาผมให้หนังสือฟรี เห็นไหม ผมใจดีไหม เนี่ยหนังสือฟรีนะ ให้ส่งไปให้ตามหลังนะครับ ก็จะมีโน้ต ส่วนเล่มใหญ่เนี่ยมันจะมีคอร์ดเพลง เพลงโจปรีพี่เหมามีมนเนี่ย ก็จะมีคอร์ดเพลง โจปรีปรองเคยกระงองเปียเบิกไวไฟ C minor A minor อะไรเนี่ย มันก็จะเป็นคอร์ดเพลงเห็นไหม แต่ว่าเล่มเล็กอะโน้ตเพลงจะเยอะกว่าเล่มใหญ่ หนังสือผมทำเองแกะเองทุกเพลง ไม่ได้ไปก๊อปปี้หรือเอาของใครมาถ่ายเอกสาร ผมแกะเองทุกเพลงนะครับ ผมให้น้องนินจา ผมจ้างน้องนินจาพิมพ์หมดเป็นหมื่นเลยครับ <laughs> เลี้ยงเหล้ามันหมดหลายหมื่นเนี่ยนะ แกะเองทุกเพลง แล้วก็ความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ยเรียนจากราชภัฏสุรินทร์อาจารย์ณัตยาคันธวัฒน์เป็นคนสอนบันทึกโน้ตเพลงไทย เพราะฉะนั้นผมสามารถเขียนโน้ตเป็น ผมไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมานะครับ เรียนดนตรีกับครูขุนสนใจก็สนใจติดต่อได้ครับ